สวัสดีครับ ช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service ครับผม วันนี้ผมมีเครื่อง Macbook Pro นะครับ เป็นโมเดล A2159 นะครับผมลูกค้านำเข้ามาในอาการ จอกระพริบนะครับผมก็คืออาการระยะแรกเนี่ยจะเป็นอาการแบบ พอเปิดเยอะๆเนี่ยแล้วจอมันจะกระพริบนะครับผมเป็นแบบดำๆกระพริบกระพริบ แต่พอ เปิดแค่นี้มันก็จะยังไม่กระพริบนะครับผมแต่ทีนี้ลูกค้าฝืนใช้ไปเรื่อยๆนะครับจนมันกระพริบ ทุกองศาหน้าจอเลยเวลาที่เราเปิด สาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็คือสายแพรจอนะครับมันหักอันนี้คือสายแพรจอ เพราะว่า พอมันตึงมากๆไปแล้วมันมีการหักนะครับผม ก็เลยทำให้หน้าจอเกิดการกระพริบนะครับผม ก็ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนแพรจอที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการแกะจอแล้วก็ ใช้ตะกั่วใช้บักหัวแรงนะครับผมในการถอดตัวนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนสายไป นะครับก็ สามารถเปิดติดใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับหน้าจอไม่มีอาการกระพริบเลยเดี๋ยวเรามาเทสเรื่องของ สีหน้าจอกันว่าจะมี Dead Pixel อยู่ในแสดงผลในหน้าจอไหมครับ ก็ในการเปลี่ยนแพรจอนะครับจะมีความเสี่ยงก็คือ ถ้าเปลี่ยนแพรจอแล้วไม่หายอาจจะต้องทำการเปลี่ยนหน้าจอเลยแต่ถ้ามันเปลี่ยนแพรจอหายก็ จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ Dead Pixel หน้าจอกัน หน้าจอนะครับขาวสนิทนะครับไม่มีสีแทรกนะครับผมสีดำครับผม สีแดงครับ โอเค ก็หน้าจอแสดงผลปกตินะครับผมเดี๋ยวมาดูเรื่องการปรับลดแสงกัน ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็สำหรับวันนี้ช่างเปรม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่อง macbook นะครับผม เปิดติดจอไม่ขึ้นนะครับหรือว่าเปิดจอได้แค่45องศานะครับพอเปิดสุดแล้วจอดับ ก็สามารถส่งมาทางร้าน Smile IT Service ซ่อมได้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ